วันที่แตงโมถูกฆ่าจาก 5 คนบนเรือเนี่ย ฝีมือไอ้ 5 คนบนเรือเนี่ย ที่ปิดบังมาทุกวันนี้ ผมบอกตั้งวันแรกอะเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ผมบอกตั้งวันแรกว่าคนที่ทำร้ายเนี่ย ย้อนกลับไปฟังสัมภาษณ์ผมได้เลยเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ผมบอกแล้วว่า คนที่ทำร้ายแตงโม ไอ้พวกเนี้ย ไอ้ 5 คนบนเรือเนี้ยก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแตงโม แต่พาแตงโม ไอ้กระติกเนี่ย ไอ้ตัวดี ไอ้แม่เล้าอ่ะ ไอ้กระติกกับแม่เล้าอ่ะ ไอ้ตัวดี อีนี่พาเพื่อนอะตัวเองไปขาย ทุกคนทำไมไอ้แซนกับไอ้เฮเลน เคมีเข้าได้ดี แล้วทำไมไอ้เฮเลนกับไอ้แซนต้องปกป้องกระติก เพราะแม่ลาวคนหนึ่งต้องปกป้องแม่ลาวอีกคนหนึ่งแต่ไอ้เฮเลนเนี่ยเคยมีเรื่องกับดาวิกามาเรียบร้อย เคยมีเรื่องกับดาราอีกหลายคนถูกไล่ออกจากงาน เพราะไอ้เฮเลนน่ะเคยเป็นช่างแต่งหน้าให้กับดารา แต่เอาเบอร์ดาราไปขายให้กับพวกนักการเมืองนักธุรกิจ และพยายามที่จะเอาดาราไปขายให้กับนักการเมือง ดาราคนไหนที่ไม่เล่นด้วย ไม่ขอรับตกลงด้วย มันก็เอาเบอร์ไปขาย พอดาราไปบอกโปรดิวเซอร์ไปบอกรายการ มันก็ถูกไล่ออก มันเป็นตัวเดียวอีกคนหนึ่งเป็นแม่เล้าตัวจริงไอเฮเลนก็ละถึงก็แซนเฮเลนกับกติกเคมีเข้าได้ไงครับ ถึงเคมีมันเข้าได้ไง ไม่งั้นจะเคมีเข้าได้ไงครับ แล้วตอนที่ไอคนไหนนะเขาชื่ออะไรโรเบิร์ตหรือจอบเนี่ยใครเนี่ย คือโอนเงินให้แตงโม400,000เนี่ยมันโอนไปให้เพื่ออะไรครับ เงินค่าอะไร กติกให้สัมภาษณ์ กติกให้สัมภาษณ์ว่าแตงโมไม่มีงานและไม่มีเงินเข้าบัญชีมาตั้ง 2-3 ปี มีแค่งานเดียวได้มา 18,000 15,000 ถูกหักไปแล้วของค่าผู้จัดการ 30% นี่นุ่มนั่นเหลือแค่ 8,000 กว่าบาท ผมไม่ได้อยู่เมืองไทย ทุกคนอยู่เมืองไทย คิดเอาเองว่าคนมีบ้าน2 ล้าน 3 ล้านกว่าคนมีรถ 7-8 แสนกว่าบาท คนมีค่าโทรศัพท์ค่า Wi-Fi ต่างๆนั่นนะคุณจะเอาเงินมาจากไหนแต่ละเดือนจ่ายครับ คำนวณเงินมาครับประมาณเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่แต่ละเดือนที่คุณต้องจ่ายครับ ค่านวดต่างๆนานาแต่ละเดือนเท่าไหร่ที่ต้องจ่ายครับ แล้วอีกติกเนี่ยอีนี่จะบอกว่าแตงโมไม่มีงานและไม่มีเงินแตงโมเอาเงินหลักล้านหลักแสนในบัญชีมาจากไหน แต่ไม่เป็นไรเรื่องประเด็นของมันเนี่ยผมส่งหลักฐานทั้งหมดไปให้กับพี่หมอเรียบร้อยพี่อัจฉริยะไปเรียบร้อย อาจารย์ปานเทพก็มีหมดแล้วพี่สนธิก็มีแล้ว แล้วผมก็บอกแล้วว่า เอาให้พวกนี้หัวขาดอีกติกเนี่ยเอาให้หัวขาดอันเนี้ยสู้กันในชั้นศาลในกติก มึงต้องตอบให้ได้นะว่ามึงอ่ะ เกี่ยวข้องยังไง คดีเรื่องบนเรืออีกเรื่องนึงแต่คดีเรื่องเงินฟอกเงินต่างๆนั่นเนี่ยมึงก็ต้องรับผิดชอบนะอีกติก จะบอกว่าไม่ออกมาให้สัมภาษณ์จะไม่ออกมาพูดอะไรมึงจะรอดเหรอ ไอ้จ๊อบโรเบิร์ตไอ้ปอ จะไม่ออกมาพูดหรือจะไม่ออกมาให้สัมภาษณ์หรือจะไม่อะไรก็รอดเหรอไม่มีทาง ฝันไปเถอะพวกมึงฝันไปเถอะ ฝันไปเถอะ ยิ่งเงียบ ยิ่งดี คิดว่าเราอะเล่นงานไอแซนคนเดียวอยู่เหรอฮะ ไม่ เราไม่ได้เล่นงานแซนคนเดียวมึง ไอ้พวกมึงหัวโง่ เมื่อไหร่ฉลาด เมื่อไหร่จะฉลาด เราไม่ได้เล่นงานไอ้แซนคนเดียวไอ้โง่เราเล่นงานทุกคนนั่นแหละทุกตัวนั่นแหละพวกมึง แต่แซนแค่ อยู่ในหน้าสื่อเพราะว่าอีนี่ปากเก่งปากแจ๋ว ชอบออกสื่อเพราะคิดว่าพ่อตัวเองปกป้องมันได้ไง พ่อมึงอะไม่รักมึงและเสียใจตั้งวันที่มึงไปแปลงเพศอายุ15 16แล้ว ตอนที่มันอะไปแปลงเพศ มันตอนนั้นอะไม่ใช่อายุ18มันอายุ15หรือ16ผมบอกแล้วหลังวันสงกรานต์นะ ไอแซน2,000 กว่าคน1,000 กว่าคนเนี่ยทุกคนเนี่ย ฟังผมเลยนะ หลังวันสงกรานต์ผมจะเอาหลักฐานของแซน ที่แซนบอกว่าเคยไปเรียนที่ออสเตรเลีย ผมจะเปิดให้ว่าแซนไม่เคยเรียนที่ออสเตรเลียครับ แต่ถ้าผมผิดนะแซนแย้งมาเลยเอาหลักฐานโชว์เลยว่าแซนอะไปเรียนที่เพิร์ธที่ออสเตรเลียเนี่ยอยู่โรงเรียนไหน แต่ถ้าแซนไม่แย้งมาและไม่โชว์หลักฐานมาก็แสดงว่าหลักฐานผมอะจริง เพราะผมเอาหลักฐานมาจากตมมึงไม่เคยเข้ามึงไม่เคยไปเรียนที่ออสเตรเลียอีตอแหล แล้วอันที่สองผมจะเอาหมายจับของแซนที่ประเทศนิวซีแลนด์ที่เคยถูกจับเรื่องยาเสพติดและส่งตัวกลับ ถูกดำเนินคดีและส่งตัวกลับเมืองไทย ผมจะเปิดหลังวันสงกรานต์ แล้ว อีกคนหนึ่งที่ผมจะเปิด ทนายที่ พูดว่าตัวเองเก่ง ไปวิจารณ์พูดนี่พูดนู่น ในรายการต่างๆนานาเรื่องการชู้สาว ทนายสงกรานต์ใครรู้จักทนายสงกรานต์บอกมันเลยนะว่าหลังสงกรานต์เดี๋ยวเจอกันนะมึง สงกรานต์นั้นจบสงกรานต์มึงจะเริ่ม เพราะ ทำตัว เรื่องเมียเรื่องอะไรต่างๆนานาผมไม่สนแต่สิ่งที่ผมสนเนี่ยที่มึงทำกับลูกสาวตัวเอง แต่ไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆนะเป็นลูกเลี้ยง เป็นลูกเลี้ยง แต่ผมจะโทรหา ให้เขาเข้ามาในสายให้เข้ามาในสายให้มาตรงนี้มาคุยตรงนี้ครับ ผมจะให้เขาเข้ามาในสายแล้วมาให้มาคุยตรงนี้ครับ ให้ทุกคนรับรู้ว่าให้น้องเขาให้เล่าเลย ลูกบุญธรรมหรือลูกเลี้ยงที่สงกรานต์ไปทำนี่ทำนู่นไว้เนี่ยผมจะ โทรหาน้องเขาในไลฟ์และผมก็จะให้น้องเขาเล่าเรื่องให้ฟัง โดยที่ผมถามเขา แล้วหลังจากที่เปิดประเด็นแล้วผมจะดูว่า ช่องไหนรายการไหนที่จะช่วยเหลือ น้องคนนี้ได้ การเนี้ยเร็วๆแบบเนี้ยเปิดได้ แต่ถ้าไม่มีสื่ออะไรที่อยากจะเล่นทนายสงกรานต์ไม่มีอยากจะช่วยเหลือ น้องคนนี้ ก็แสดงว่าสื่อเมืองไทยก็เชื่อไม่ได้ เพราะว่า ผลประโยชน์ครับ แต่ เรื่องน้องคนนี้นะ แต่ถ้าข้อมูลทั้งหมดที่น้องเขาส่งมาให้ผมแล้ว ว่าเป็นข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยตามนั้น ผมอยากจะให้คนที่เปิด โหนกระแส ผมอยากจะรู้ ไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องทนายสงกรานต์กับลูกเขานะไม่เกี่ยวกับคดีแตงโมเลยนะ โหนกระแสไม่ได้เป็นพยานเรื่อง น้องคนนี้นะในชั้นศาลนะโหนกระแสเปิดได้นะจริงๆ เปิดได้นะจริงๆ เราจะดูว่าใครจะช่วยเหลือ ใครจะทำ